ไปค่ะทุกคนเราไปเที่ยวทริปนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ก็เราเริ่มออกจากพัทลุงค่ะ เสร็จแล้วก็แวะไหว้พระทำบุญกันสักหน่อยนะคะ เสริมความสิริมงคลให้ตัวเองให้ปังๆนะคะ วันนี้ก็ได้ไปสองวัดกันเลยค่ะ ทั้งวัดยางใหญ่และวัดเจดีย์ไอ้ไข่ค่ะ ทุกคนอย่าตกใจกับเสียงนะคะ ช่วงนี้เป็นหวัดกันนิดหน่อยค่ะ ตามกันเข้ามาในวัดเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าไปกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมสักครั้งค่ะ เขาพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ก็รอบนี้ไปก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นที่จอดรถกับการเดินทางก็ไม่ไกลมากนะคะ มาถึงเราก็มาทอนดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปไหว้ขอพรกันนะคะ วันที่ตาลมาก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดยาวๆด้วย ก็ไหว้ขอพรกันค่ะ อุ๊ยหน้าซีดไปไหนเนี่ยเธอ ไหว้พระอธิษฐานขอพรให้เฮงๆปังๆ แล้วก็ติดทองกันไปนะคะ หลังจากติดทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากวัดกันแล้วนะคะ มาเจอลำวงสามชาก็จัดกันนิดนึงค่ะเอาเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาพลายดำกันแล้วนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ มีคนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายมาถ่ายรูปตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วเอาพากไม่ทันนะคะ ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะทริปนี้นะคะ ทุกคนก็ประทับใจที่พักมากที่พักบรรยากาศดีมากค่ะเราเงียบสงบจริง ๆนะคะ กลางคืนก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะ ไม่ใช่คาเฟ่สิคะเป็นบาร์ริมน้ำค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกแบบโอ้โหโคตรดีค่ะ กลางคืนเราก็ไปทานอาหารเบาๆค่ะเนี่ยอาหารเบาๆของเรานะคะ ก็กินกันเสร็จก็ตื่นเช้ามานะคะ เตรียมตัวออกเดินทางแต่ก่อนอื่นเอ้ามีคาเฟ่ใหม่เปิดค่ะ แวะแป๊บนึงนะคะที่นี่ก็มีหลากหลายเมนูแต่เราเพิ่งกินอาหารเช้ามา ก็เลยขอชมวิวและถ่ายรูปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครมา Sichon ตอนนี้นะคะ บอกเลยคาเฟ่เปิดใหม่เยอะแยะมากมายเลย อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ที่ตาลแวะเติมพลังค่ะ เติมกาแฟให้ร่างกายเพิ่มคาเฟอีนกันนิดนึงนะ เพื่อให้ได้สดชื่นในระหว่างการเดินทางก็ที่นี่เลยจ้าเข้าไปนะคะ มีจุดนั่งชมวิว นั่งชมวิวทะเลนะ แล้วก็มีของฝากเยอะแยะมากมาย เลือกซื้อของฝากสั่งกาแฟกันเรียบร้อยนะคะ เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อนะคะ ในระหว่างทางอ้าวท้องร้องใกล้จะเที่ยงละ ก็แวะทานอาหารเที่ยงกันแป๊บนะคะ นี่เมนูอาหารเที่ยงร้านนี้บอกเลยเด็ดจริงค่ะ อร่อยจริง ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนบอกอ้าวทำไมตาไม่บอกชื่อร้านเลย คือไม่ใช่อะไรนะคะจำชื่อร้านไม่ได้ค่ะ จะเรียกได้ว่าความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะคะ อุ๊ยมีการตบมุกให้ตัวเองซะด้วยสิ ดูเอาเถอะค่ะว่าอร่อยแค่ไหน ร้านนี้นะคะจะอยู่แถวท่าศาลาค่ะ แต่ดูท่ากินซะก่อนว่ามันอร่อยจริง ๆนะคะ กุ้งตัวโตๆนะคะ อ้าปากกว้างๆเลยค่ะ ช่างภาพของเราก็นะคะ จับภาพแบบตอนกุ้งเข้าปากอ้าปากได้กว้างมากค่ะ อีกเมนูที่ต้องสั่งนะคะก็คือแกงส้มค่ะ แกงส้มร้านนี้อร่อยจัดจ้านถึงใจมาก ส่วนนี่ก็เมนูโปรดของกัปตันค่ะ
อร่อยมาก
กินอะไรอ่ะ
ปูนิ่ม ผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ยายเกลี้ยงเลยนะยายนะจานยายอ่ะ
อร่อยมาก
ทริปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เก็บภาพความประทับใจมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครสะดวกก็ไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้ที่ Sichon มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย จุดเช็คอินก็เยอะบรรยากาศก็ดีนะคะ ถือว่าจากพัทลุงหรือจากหาดใหญ่ขับรถไม่ไกลเลยค่ะ ฝากติดตามการท่องเที่ยวแบบตาลด้วยนะคะ กับตามมาตาลพาไป